สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะไม่ใช่ Pick a deck Pick a pile Pick a card Pick อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นคลิป random สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะนะคะ หากรู้สึกว่าใช่ ดีต่อใจก็รับนะคะ เอาพลังงานตรงนี้ไป ไม่ใช่ ไม่ดีต่อใจนะคะ ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้นนะคะ อย่างที่บอกมารับพลังงานดีๆ หรือดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ มาดูหน้าพี่มุกดุกดิกอย่างเงี้ยไปก็ได้ <laughs> เอามาดู The one who is missing you so much คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก เอามาดู เขาเป็นใครคิดถึงอะไรยังไง ทำไมต้องหนักมาก เป็นอะไรมากหรือเปล่า มาดูดีกว่าเนาะนะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก สนใจดูดวงส่วนตัวก็นะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ รวมไปถึง wallpaper customize wallpaper นะคะ ที่ออกแบบเฉพาะบุคคลเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ คนนะคะที่ติดต่อเข้ามาสนใจขอบคุณมากๆจริงๆ บอกเลยว่าทุกทุกงานชิ้นงานนี่คือตั้งใจทำให้นะคะ ออกแบบเพื่อคุณคนที่รับไปโดยเฉพาะเนาะทักกันเข้ามาได้ คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก เขาอาจจะเคยนะคะ มีสองอย่าง อาจจะเคยมีอดีตกับคุณนะคะ เขาอยากที่จะสงบศึก peace เนาะ ทำใจให้สงบ ทำใจให้ร่มเย็น สงบศึก ถ้าเราสองคนเนี่ย เคยมีอดีตต่อกัน หรือถ้าไม่ใช่อดีต เขาก็อาจจะเคยเป็นคนที่แบบมีอดีต แล้วกับว่าการที่เขาได้มาพบมาเจอคุณมาอยู่ใกล้กับคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกถึงใจที่สงบร่มเย็นนะคะ อืม peace ก็มาอีกนิดก็คงเป็น เป็นแบบว่าพากันจูงมือเข้าเข้าไปสวดมนต์ไหว้พระอะไรแหม ในเคสที่เคยมีประเด็นเนี่ยนะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก missing you so much เนี่ยนะ คือณวันที่คุณสองคนอาจจะเป็นอดีตหรือแม้กระทั่งปัจจุบันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเคยมีประเด็นจนแบบว่าดราม่งดราม่าน้ำหูน้ำตาไหลพราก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 เนี่ยนะคะ เขาก็อยากที่จะมาซับน้ำตาคุณ หรืออยากจะบอกคุณว่าที่รัก don't don't cry my dear อย่าร้องเลย อย่าร้องเลย หรือถ้าไม่ใช่เคสที่มีประเด็นนะ ก็เป็นคนที่แบบว่า ทั้งคุณเนี่ยเขาอะอาจจะเคยผ่านเรื่องราว ผ่านการ ซับน้ำตามาแล้ว ในแต่ละฝ่ายในแต่ละฝั่งเนาะคุณเองก่อนมาเจอเขา คุณก็น่าจะเจอดราม่าหนักมากน้ำตาตกใน หรือไม่ตกในตกจริงๆจังๆนะคะ พอเขาได้มาเจอคุณเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่า อยากจะขอเช็ดน้ำตาให้กับคุณอะทำไมต้องสะบัด เออ นั่นแหละนะคะ คลชก็มานะมีได้สองอย่างเลยนะนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอดีตที่เคยมีน้ำตาหนักมาก หรือในฝั่งของแต่ละฝ่ายนั่นแหละ ต่างคนต่างมีเคสของตัวเอง ผ่านดราม่ามา แล้วมาเจอกันมาปะกันเนี่ย ก็อยากจะมาดูแลกัน ซับน้ำตาให้กันและกันนะคะ เผื่อใครไม่ได้อยากได้พลังงานคนเก่าไง <laughs> ก็จะมีพลังงานคนใหม่ที่เข้ามาแทรกได้อยู่ค่ะ เนาะ อ่ะเราดูซิ คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก ยังไงอีกจ๊ะ เขาหมกมุ่น obsession ในตัวคุณนะคะ ถ้าเกิดว่า obsession คือหมกมุ่นนะในหัวก็มีแต่เรื่องของคุณ บางคนก็คลั่งรักก็ยังได้เลยเอาจริงๆอะนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโซเชียลมีเดียกันเนี่ยนะ เขาหรือเธอคนนั้น เขาก็อาจจะส่องคุณหนัก หนักมากนะคะ ว่างเป็นสอง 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 คุณไม่รู้หรอกว่าคุณมี เอฟ ซี ตัวยงมากๆเลยนะ นะคะ อืม แล้วก็ มีแต่เรื่องของคุณนะที่อยู่ในความคิดคำนึงของเขาวนๆ บางคนทำเหมือนไม่สนไม่แคร์ไม่แยแสไม่หือไม่อือนะคะ ถ้าเป็นเคสที่เป็นอดีต แต่หารู้ไหมว่าเขาอะเป็น เอฟ ซี ตัวยงของคุณนะเออ จะบอกให้ อีอย่างต่อ เอาอันไหนดีเนาะสำหรับไหนดีจ๊ะ อ่ะ คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก คือนะคะ คุณกับเขาเนี่ย ถ้าเคสที่แรกๆเจออะค่ะ อาจจะเป็นคนที่ต้องบอกกันว่า อาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากภาพที่ฉันตั้งตั้งตั้งความหวังไว้นะคะ เออ คุณอาจจะแบบจะบอกว่าไม่ใช่สเปค แต่แบบว่า คือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งความหวังว่าจะได้มาเจอคนอย่างคุณอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ คือในแว็บแรกอาจจะแบบรู้สึกว่า เออ ไม่น่าจะใช่อะไรเงี้ย แต่พอได้รู้จัก รู้ใจ เปิดใจ เรียนรู้ซึ่งกันและกันก็รู้สึกว่า นับวันยิ่งใช่ ยิ่งใช่ ยิ่งใช่นะคะ อันนี้คือเคสที่แบบว่า ดีๆกันอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเคสที่ break up ล่ะ ที่มีประเด็นล่ะ เขาก็แบบว่าอยากให้ต่างฝ่ายเนี่ย ต่างเปิดใจเข้าหากัน เรียนรู้ที่จะได้พูดคุยสื่อสาร หรือยอมรับกันอีกสักครั้งจะได้ไหมนะคะ อืม แล้วอย่างไรต่อ คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากเนี่ยนะคะ เขาคาดหวังชีวิตที่เขาจะมีความสุขจนถึงนะคะ บั้นปลายชีวิตเลยนะ คือเขาอยากจะแบบว่าอยู่กับคุณไปนานๆ ยาวๆ อยู่ด้วยกันไปนะ ผ่านทุกข์ผ่านสุขด้วยกันนะ เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปนะ นะคะ คือถ้าเป็นคนที่ปัจจุบันอยู่กันอยู่ก็เขาอาจจะมีภาพอนาคตตอนนี้ไปยาวๆกับคุณอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข หรือถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เป็นอดีตเนี่ยค่ะ เขาอาจจะเคยแบบเขาอยากจะอยู่กับคุณไปนานๆ อยากที่จะมีความสุขไปด้วยกันยาวๆนะคะ และในวันนี้ที่เป็นประเด็นนะมองว่าเขาอาจจะยังคิดถึงช่วงเวลานั้นอยู่ และยังคงแอบมีความสุขเล็กๆ มีภาพหวังว่ามันจะเป็นจริงไหมที่จะแบบว่าเราสองเนี่ยจะได้มีความสุขอยู่ด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายบั้นปลายด้วยกันเนี่ย อืม นะคะ ก็ต้องมาเคลียร์กันก่อนนะเนาะ อืม อุ๊ย อย่าพาให้ซา อ่ะ คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก ตอนเนี้ยค่ะ นะคะ เขาอาจจะอยากศึกษานะคะ เรียนรู้คุณนะ หรืออีก อีกสักครั้งนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ห่างเหินกันไป หรือถ้าเกิดว่าดีลกันอยู่เนี่ยก็อาจจะแบบว่าในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยที่เราได้สองคนได้ใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันก็เหมือนการที่แบบว่าได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆใน ในกันและกันนะคะ เหมือนแบบว่าการเรียนรู้ที่มันไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ จากคนที่เราอะ จะบอกคนที่เรารักก็ได้นะ หรือจากคนที่เรารู้สึกดีๆด้วย เพราะแต่ในแต่ละวันเนี่ย มนุษย์เรามันจะมีเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาทดสอบใช่ไหมคะ เราก็ได้เห็นมุมมอง เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะ แต่เขาก็อยากจะเติบโตไปพร้อมกับคุณนะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ อนุบาลประถม มัธยม มหาลัย เรียน เรียนไปไม่จบไม่สิ้นนี่แหละ อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเธอเนี่ย เรียนรู้กันไป อยู่ด้วยกันไป แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ย ยิ่งได้เรียนรู้อะไรใหม่ ก็ยิ่งรู้สึกว่า คุณน่าสนใจมากขึ้น มากขึ้นทุกวัน อ้อ มีอีกอันหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีประเด็นมาเนี่ยนะ ตอนนี้เขาอาจจะ พยายามค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ แบบเพื่อหาความรู้ว่า หรือ ศึกษาว่า เอ๊ะ คือควรจะต้องทำยังไงดีอะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่า ตกวิชาความสัมพันธ์ เรียนไม่จบ ตอนนี้ไปเข้าเรียนใหม่ หรือศึกษาใหม่อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะว่าโอเค เข้าใจแล้วว่ามันควรต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ นะคะ อืม ไปสอบที่ไหน ให้คุณจะให้เขาสอบซ่อมไหมคะ อะไรยังไงต่อ Phoenix Rising บางเคสบางกรณี อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าจบไปแล้ว เผาไหม้ไปแล้ว เหลือเพียงกองเถ้าถ่าน แต่รู้ไหมว่า บางอย่างเนี่ยอยากจะกลับมาฟื้นคืนชีพใหม่อีกครั้ง กำเนิดเกิดใหม่จากกองเถ้าถ่านนะคะ มองว่ามันมีอารมณ์ที่เขาอยากจะกลับมาอีกสักครั้งให้ ให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมามีชีวิตชีวานะคะ คือไม่ยอมตาย อืม หรือถ้าเป็นคนที่ดีกันอยู่เนี่ย การที่เขาได้มีคุณเนี่ยค่ะ คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งด้วยเนาะ ฟีนิกซ์ สักรูปฟีนิกซ์ <laughs> อ่ะ คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากเนี่ยค่ะ เขาอาจจะแบบ อาจจะแบบซุกซ่อนความรู้สึกในใจไม่เปิดเผยทำอะไรหลบหลบซ่อนซ่อนเนี่ยนะคะอยู่ อืม ราวกับโจรมุมตึก นะคะ แต่ถามว่า ถามว่าอยากที่จะทำอะไรเป็นผู้เป็นคนไหมก็มองว่ามีนะนะคะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้อาจจะอยากที่ยังยังจะแบบยังเก็บยังซ่อนไว้อยู่ จริงค่ะ อยากจะทำอะไรเป็นผู้เป็นคน เพราะ มองว่าครั้งหนึ่งอ่ะเขาอาจจะเคยทำอะไรไม่ค่อย work ด้วยแหละนะคะ มีอะไรก็ไม่พูด ทำอะไรลึกลับซับซ้อนดูไม่ออก ทำเหมือนขโมยขโจรย่องขึ้นบ้าน รู้สึกอะไรก็ไม่พูด ไม่เปิดเผย แต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดเป็นคนที่มีประเด็นนะ เขาคิดว่าเขาควรจะต้องมาให้เกียรติคุณ ทำอะไรที่มันเหมาะสมกับคุณนะคะ เพราะไม่งั้นคุณโดนขโมยไปแน่ๆเลย หรือถ้าเป็นคนที่ดีลกันอยู่เนี่ยนะคะ เขาก็กลัวกลัวนะ ว่าคนอื่นเนี่ยจะมาฉกคุณไปไหมกลัว หรือแอบแอบกลัวได้ว่าลึกๆในใจอ่ะคุณมีมีซุกมีซ่อนอะไรด้วยหรือเปล่า แต่เขานะคะก็อยากที่จะให้เกียรติคุณหรืออยากได้รับการให้เกียรติจากคุณเช่นกันเนาะนะคะ อืม ในหัวเขาเนี่ยเขาคิดแต่เรื่องคุณจริงนะนะคะ ในเนี่ยบางทีก็นั่งนั่งก็มือก็ตกอยู่ในภวังค์มีภาพคุณลอยมาซะงั้นนะคะ คิดถึงหนักมากจริง อาจจะเป็นคนบ้างานด้วยนะ occupation เกิดขึ้นเนาะนะคะ เออ บางทีไม่รู้ โอ ที ด้วยนะ อะไรเงี้ย หรือบอกว่า ไปเช้ากลับดึก เวลานอนไม่พอกลับแล้วก็ยังคิดถึงเรื่องงานนะคะ แต่ในหัวเอาคุณออกไม่ได้ค่ะ บางคนนะนะคะ กายอาจจะอยู่ที่ทำงานนะคะ แต่ใจเนี่ยนะคะ หรือในหัวเนี่ยก็มีแต่เรื่องของคุณ บางคนอาจจะมันมีคำว่าเด็กเกิดขึ้นเนาะ เด็กอาจจะเป็นการเดินต่อแตะ บางทีก็อาจจะแบบว่ามีความรู้สึกไม่ปลอดภัย กลัวกลัวกล้าๆอยากที่จะเดินเข้ามานะ ถ้าคนที่ห่างกันไปแล้วนะ หรือบางคนที่ว่าดีลกันอยู่อาจจะว่าค่อยๆเติบโตไปด้วยกันนะ ในความสัมพันธ์โตจากเด็กเล็กๆอนุบาลประถมเติบโตไปด้วยกันยาวๆนะคะ อืม คิดถึงคุณหนักมากแต่ไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นอดีต หรือดีลกันอยู่เนี่ยค่ะ การที่ได้มาเจอคุณ ราวกับแบบเหมือนเป็นสิ่งวิเศษ มันเหมือนเป็น destiny เป็นโชคชะตา และเขารู้สึกว่า lucky โชคดีเหลือเกินที่เขาได้มาเจอคุณ ถ้าเป็นเคสที่ห่างกันไปเนี่ย เขารู้สึกว่า เขาจะปล่อยให้สิ่งดีๆในสิ่งดีๆที่เขาได้เจอเนี่ย หลุดมือไปได้อย่างไร อืมอ่ะ แล้วยังไงต่อ คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากเนี่ยค่ะ บางคนเนาะวันๆน่ะในแต่ละวันเนี่ยตารางนี่แบบ แน่นเชียวแต่ว่า daily daily routine ทุกวันทุกวันก็มีคุณในหัวในใจนะคะเป็นเขาอยากจะมากอดคุณค่ะหรืออยากจะมีคุณในอ้อมกอดหรือบางคนก็ได้กอดกันแล้วนะคะอืม เขาน่ะอยากจะดูแลคุณไปนานๆยาวๆนะคะอยากจะประคองเนี่ยบางคน อาจจะส่วนสูงต่างกันเช่น ถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิงอะค่ะเขาอาจจะตัวสูงคุณเขาอาจจะอยากโอบไหล่คุณแล้วก็ดูแล แบบแต่แต่ว่าเนี่ยตัวเล็กของเขาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์อยากดูแลดูแลอะค่ะอืม อยากจะเดินดูแสงดาวด้วยกันนะคะบางคนอาจจะเคยไปเดทนะคะท่ามกลางแสงดาวอืม มีคนไกลอยู่ในนี้ค่ะจองตั๋วมาบางคนอยากที่จะจองตั๋วเดินทางมาหาหรือเปล่าอยากจะมาใช้ช่วงเวลาโรแมนติกด้วยกันบางคนถ้าเป็นคนที่ดีลกันอยู่เนี่ยนะนะคะก็อาจจะอยากเดินทางไปกับคุณทุกที่นะคะคนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเลิกราไปแล้วเนาะ divorce นะคะ and separation หรืออีกในหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นคนที่ดีลกันอยู่เนี่ย เขาหรือคุณเนี่ยอาจจะเคยเลิกรากับคนรักเก่ามาแล้วก็การที่ได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะเลิกราจาก เลิกลาเลิกรา ออกเสียงยังนะ เอาเป็นว่าเขาไม่อยากจะเลิกจากคุณนะจริงๆถ้าเกิดดีลกันอยู่นะคะเนี่ยเออบางคนที่เป็นคนที่ไหนอาจจะเคยมีรูปที่เคยส่งให้กันบางคนที่เคยใช้เวลาด้วยกันเนี่ยอาจจะแบบว่าทุกรูปทุกรูปทุกวิดีโออ่ะช่างมีค่าแล้วเขาอาจจะเปิดดูบ่อยๆถ้าเป็นคนที่เป็นอดีตหรือคนที่ยังดีลกันอยู่เนี่ยค่ะทุกความทรงจำเนี่ยเขาอยากจะสร้างความทรงจำดีๆกับคุณนะอยากจะเก็บคุณรูปคุณไว้เยอะๆเลยเออ มีคนค่ะนะคะเฝ้ามองคุณผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าไม่มี obsession เกิดขึ้นบางคนใช้แอปสี แอปอาอาจจะเป็นส่องผ่าน ไอ จี ค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็น ไอ จี ก็ได้ค่ะเป็นโซเชียลมีเดียอะไรก็ได้แต่ตัวนี้มันเป็นสีแบบ แดงๆชมพูชมพูเนาะเนี่ยนะคะ อ่ะแล้วยังไงต่อ ขอดูลัคนาราศีหน่อยเดียวนะคะเป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้นะคะ มีทอรัสนะคะ พฤษภธาตุดินนะคะ Sagittarius ธนูธาตุไฟนะคะ Aries ธนูธาตุไฟเนาะ Virgo ธาตุดินนะคะ กันมาดูวันเกิดซะหน่อย อาจจะเกิดวันจันทร์นะคะ วันพฤหัสนะคะ วันพุธแล้วก็วันศุกร์เนาะนะคะ ก็อาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้นะจ๊ะ อ่ะ มาดูซิแล้วยังไงอีกนิดนึง คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมาก I deeply regret for what I've done บางคนอาจจะเป็นคนในอดีตที่เคยทำให้เสียใจกันมา รู้สึกเสียใจเสียใจมากๆ เสียใจอย่างสุดซึ้ง อืม แล้วทำทำไม แต่ถึงกระนั้นก็ตาม still deeply longing for you ยังต้องการเธอ ยังต้องการคุณอย่างมากเหลือเกินนะคะ ถ้าเป็นเคสที่ดีลกันอยู่เขา การที่ทำให้คุณเสียใจอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกแย่มากเลยนะ นี่ I'm on the way back to you กำลังกลับมาหาคุณ อาจจะเป็นคนที่ห่างกันไปแล้วค่ะ หรือก็ไม่ได้ห่างกันหรอก แต่ว่าไม่ได้เจอกันหลายวันแค่นั้นเอง เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาเขาบอก Could you give me one more chance ถ้าเป็นคนที่ห่างกันเนาะ คุณเธอจะให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหมนะคะ หรืออีกในหนึ่งบางทีเขาอาจจะถ้าดีลกันอยู่เขาอาจจะทำให้คุณงอนบ้างอะไรบ้างเนี่ย แต่เขาจะพยายามที่จะขอโอกาสจากคุณเพราะว่าเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะคะ แล้วก็หึงคุณด้วยล่ะค่ะ I don't want you to go out with anyone else ฉันไม่ต้องการให้เธอออกไปไหนกับใคร ขี้หึงนะ บอกเลย หึงมาก หึงหนักมากนะคะ ว้าว มีคนคิดถึงรอยจูบ I miss your kiss อยากจูบมากๆ อืม อยากจูบจังเลยนะคะ ขอเด็กนี้หน่อย I was healed by your beautiful smile and voice นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสียงเพราะรอยยิ้มที่สวยเขาบอกว่าเขาได้รับการเยียวยาจากรอยยิ้มและเสียงของคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะเคยร้องเพลงให้เขาฟังหรืออัดคลิปเสียงหรือส่งเสียงอะไรเงี้ยเนาะ หรือส่งรูปพร้อมรอยยิ้มนะคะ You always Give me the power my sweetheart เธอเป็นกำลังใจให้ฉันอยู่เสมอ เป็น power bank ชาร์จพลังให้กับฉันอยู่เสมอเลยที่รักนะคะ คุณอาจจะเคยแบบ อาจจะส่งข้อความแบบ cheer up เขาทุกวันทุกวันด้วยเนาะ Our happy days always heal me นะคะเขาบอกว่าวันที่มีความสุขของเราสองเนี่ย มันคอยเยียวยาเขาตลอด บางคนเขาอาจจะเจอแบบ ต่อให้เจอภาระยุ่งเหยิงเนี่ย การที่ได้นึกถึงคุณกับวันที่มีความสุขมันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกยิ้มได้รู้สึกได้รับการเยียวยาใจเนาะนะคะอืมไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังดีลกันอยู่หรือห่างเหินกันไปแล้วนะคะ You have a great heart เขาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเลยนะ สวยหล่อและใจดีมาก เขาอาจจะเป็นคนที่บางคนนะอาจจะเป็นคนที่หัวเราะยากยิ้มยากอะไรเงี้ยขำก็ยาก เสือยิ้มยากแล้วเขาบอกว่า I might hardly laugh and smile but when I'm with you I couldn't believe that I easily laugh and smile เขาบอกว่าฉันอาจจะเป็นคนที่แบบหัวเราะก็ยากยิ้มก็ยากอะไรก็ยาก แต่เมื่ออยู่กับคุณเนี่ย ไม่ไม่อยากเชื่อเลยว่าแบบจะหัวเราะและยิ้มได้ขนาดเนี้ย unbelievable เขาเองก็ยังไม่เชื่อตัวเอง แสดงว่าอยู่กับคุณนะแล้วเขารู้สึกได้ รับ พลังงานดีๆนะคะ แล้วยังไงอีกนิดนึง ว้าว I love you my honey รักเธอนะที่รักหวานใจของฉันนะคะ อีกสักนิดสิจ้า คนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากมาก ช่วงตัวตัวอักษรหลอนใจนะคะ มีอะไรมาหลอนบ้างจ๊ะดูสิอ่ะ ตัว D นะคะ first name last name whatever อาจจะเป็น factor อื่นๆในการใช้ชีวิตก็ได้เนาะเช่นบางคนอาจจะเป็นทาสน้องหมา dog นะคะ Age นะคะ first name last name อย่างที่บอกนะคะหรืออาจจะเป็นส่วน factor อื่นๆ ปัจจัยอื่นในการใช้ชีวิตเนาะใครทำงาน hospital hospital hospitality <laughs> hospital เรื่องของการดูแลสุขภาพโรงพยาบาล hospitality งานบริการ เลขสามมา มีคนเกิดวันอังคารในนี้หรือเปล่า เขาหรือคุณก็ได้ค่ะ เกิดเดือนสามเป็นไปได้นะคะ อืม และถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิงเขาก็มองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สำคัญของเขาเนาะพอเลขสามในไพ่ก็คือ Empress นะคะ เธอคือหญิงเดียวในใจ นี่ E นะคะ first name last name Edward เหรอ หรือเขาเป็นคนที่ติดคำพูดอะไรแบบว่าที่ขึ้นด้วยตัว easy easy take it easy อะไรเงี้ย ง่ายๆ สบายๆป่ะนะคะทำไมพี่มุกต้องดุกดิก N นะคะอืมคือเวลาที่ถ่ายคลิปเห็นหน้าก็จะแบบประมาณนี้แหละเนาะ ก็จะมีแบบดุกดิกดุกดิกบ้าง คือวันไหนที่ไม่ได้เห็นหน้า ไม่เห็นหน้าพี่มุก เห็นหน้าไพ่ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าวันนั้นไม่ได้แต่งหน้าขี้เกียจ Q นะคะเอ Queen เหรอ หรืออารมณ์เมื่อกี้เนาะ Empress อันนี้ก็ Queen Energy คุณอาจจะเป็นคนที่เลอค่าสำหรับเขามากเลยนะ นะคะ S นะคะ first name last name อย่างที่บอกได้นะเอออาจจะแบบอาจจะแบบอยากเติมความหวาน sugar sugar yes please คา Maroon ไฟว์ทำไมแบบว่าอยู่ๆก็นึกถึงเพลงเนี่ย มีใครชอบน้ำตาลชอบความหวาน อยู่ด้วยกันแล้วชอบกินของหวาน หรือชอบพูดพูดอะไรหวานๆด้วยกันด้วยหรือไม่ใช่มีไม่มีใครเป็นเบาหวานใช่ไหมนึกถึงตัว S นะ S มันก็มีหลายอย่างนะ แต่แบบทำไมนึกถึง sugar yes please seven นะคะเจ็ดมีคนเกิดวันเสาร์นะคะด้วยบางคนอาจจะช่วงนี้เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะชีวิตช่วงนี้อาจจะแบบว่าเครียดเหนื่อยๆ dark dark ทุกๆเนาะทุกหรือ suffer อะค่ะนะคะเออทายทุกทายโศกให้ทายเศร้าเอ่อถ้าเกิดว่ายังคุยกันอยู่อะค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจดีๆให้แก่กันละกันเนาะนะคะหรืออีกในหนึ่งถ้าเป็น seven เจ็ดในไพ่คือ chariot มีคนอยากเดินทางมาหาอาจจะอยู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะอยู่ไม่ได้ต่างถิ่นต่างแดนนี่แหละแต่แบบก็ยังอยากจะเดินทางไปด้วยกันนะ อืมอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันว่า you นะคะอืม O เออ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 ไม่เกี่ยวกับกับ Girls' Generation อ่านะคะละ zero ศูนย์นะคะวันเกิดเขามีเลขศูนย์อยู่หรือเปล่า <laughs> วันเกิดเขามีเลขศูนย์อยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจถ้าศูนย์คือพายบางคนอาจจะอยาก set zero เริ่มต้นใหม่ new beginning กับคุณนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟังเนาะใช่ไม่ใช่ชอบไม่ชอบยังไง ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันในสิ้น ถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปก็แล้วกันนะคะ แล้วถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะนะคะ แล้วก็ฝาก Weekly Horoscope นะคะ ที่ My Best Thailand นะคะ เว็บไซต์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ใครสนใจ ดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาได้ หรือออกแบบ wallpaper ส่วนตัวนะคะ customize นะคะ เฉพาะชิ้นงานเดียวในโลกสำหรับคุณนะคะ เพราะว่าพี่ทุกงานพี่จะละเอียดมากๆ ก็จะมีแบบในเชิงแบบ erotic <laughs> ด้วย แล้วก็หรือจะเป็นลักษณะที่แบบว่า เรื่องการงานการเงินอะไรเงี้ย สามารถทักมาก่อนได้นะคะ ถ้าสนใจเนาะยังไงก็ฝากติดตามนะคะ พี่มุกในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ Instagram ด้วยเนาะนะคะ พูดเยอะไปละพอละ <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพนะคะเป็นทุกคนเลย take care แล้วก็ stay safe นะ บ๊ายบาย